โอ้โหวันนี้น้าเล็กพามาดูต้นไม้ชนิดหนึ่งนะที่ว่า เป็นไม้ป่าที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดฮะ นั่นก็คือต้นแดงฮะหรือว่าเราเรียกกันว่าไม้แดง มาดูสิว่าต้นนี้ปลูกประมาณ15 ปีนะ ต้นโตแค่ไหนใช้งานได้หรือยัง นี่นะฮะต้นแดงครับผม
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาดู ต้นไม้ที่ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจนะที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่ง เป็นไม้ป่านะเป็นไม้ที่เหมาะสำหรับที่จะเอาไปทำโครงสร้างต่างๆได้ดีมากๆเลย โดยเฉพาะ ต้องการความแข็งแรงนะ ทนทานนะเป็นเสาเป็นอะไรได้ทั้งนั้นเลยฮะ นี่คือต้นแดงฮะ เราเรียกว่าไม้แดง อาจจะเป็นที่ว่าเนื้อไม้เขาแดงนะ พวกนี้ <laughs> เวลาเขาบอกว่าจะเลื่อยให้เลื่อยตอนที่ต้นยังเปียกๆอยู่นะถ้าแข็งแล้วโอ้โห เลื่อยยากมากแข็งมากนะ นี่ เรามาดูกันว่าปลูกไว้ประมาณ 15 ปีนี่ต้นโตแค่ไหน เรามาดูต้นไม้ ที่ชื่อว่าต้นแดงกันนี่ปลูกไว้ในสวนของโรงพยาบาลนี่ ปลูกประมาณสัก15 ปี โอ้โหก็ถือว่า ต้นสูงใหญ่พอใช้ได้นะแต่ว่าขนาดอาจจะ ต่างกันบ้างนะเพราะบางที่มันก็ได้ปุ๋ยบางที่ก็ได้น้ำนะ เพราะมัน สภาพตาม พื้นที่สวนเรานะ แต่ว่าถามว่าใช้งานได้ไหมอายุ15 ปีเนี่ยใช้งานได้แล้ว มาดูต้น น้าเล็กพาดูต้นที่ใหญ่ที่สุดเลยก็แล้วกันนะเพราะว่า ต้นนี้เนี่ยถือว่าใหญ่สุดแล้ว นี่ต้นนี้ ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสักฟุตหนึ่งนะความสูง ประมาณสัก25 เมตรถึง30 เมตรเลยนะเขาสูงมากๆเลยนะ คือไม้พวกนี้ต้องพยายามตัดแต่งกิ่งนะไม่ให้มัน เกิดเป็นง่ามเป็นอะไรเนี่ยถ้าเกิดเป็นง่ามมันก็จะ ทำให้ต้นมันเล็กลง แต่ถ้ามันเป็น เปล่าๆนะเป็นลำเดี่ยวไปก็จะสูงเหมือน แบบคล้ายๆไม้ยางฮะแต่ไม่สูงเท่าไม้ยางหรอก เนี่ย ต้นสูงมากๆเลยมาดูต้นข้างกันเนี่ย ช่วงนี้กำลังติดฝักนะมีบางส่วนที่ติดฝัก ถ้าฝักมันแก่นะน้าเล็กก็จะมาเก็บตรงนี้แหละนะมีคนสั่งมาน้าเล็กก็ส่งให้นะ หรือว่าใครอยากได้ก็จองไว้ก่อนนะน้าเล็กจะได้เก็บไว้ให้แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากได้น้าเล็กก็ไม่เก็บนะไม่มีคนจองน้าเล็กก็ไม่เก็บ นี่ฮะ เดี๋ยวจะลองวัดดูว่าต้นขนาดไหน ไม้15 ปีนะเล็กก็ลองวัดดูแล้ววัดรอบนะก็เท่ากับ ประมาณ1 เมตร กับ10 เซนนะก็คือ110 เซนติเมตรนั่นเองนะ ส่วนความกว้างหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ40 เซน โอ้โหก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ เนี่ยทำเสาได้ฮะนะ ได้เสาสวยๆ1ต้นนะเป็นเสาแบบ ธรรมชาติฮะธรรมชาติคือเลาะเปลือกออกอย่างเดียวแล้วก็ ใช้ ทำเป็นเสายืนแบบนี้เลยนะแบบตามสภาพเลย สวยงามมากๆนะเล็กชอบนะแบบนี้ นี่แหละฮะไม้แดงฮะก็พามารู้จักกันนะว่าถ้าใครคิดจะปลูกจะได้รู้ว่า15 ปีคุณก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ถ้าอยากจะใช้นะ หลายคนนึกไม่ออกจะเอาไปทำอะไรบ้างนอกจาก ทำเสาทำไม้โครงสร้าง ด้ามจอบด้ามเสียมด้ามมีดเนี่ยแข็งๆเนี่ย ใช่เลยฮะเนี่ย ไม้แดงๆเนี่ยโอ้โห แข็งโป๊กนะ แถมมดแดงยังชอบอีกฮะไม้แดงมีมดแดงเต็มไปหมดเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ